สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้นะครับ ข่าวแรกขอเอา Xiaomi ปกติผมเรียก Xiaomi เนาะตัวติดปากโอเคเป็นชื่อเดียวกันแล้วแต่แล้วกันนะครับ ผมเรียก Xiaomi แล้วกันนะครับ Xiaomi ครับเขาบอกว่าอนาคตอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์เรื่องของทำเรื่องของ รถยนต์ครับ car project นะครับเป็นโปรเจกต์ของรถยนต์นั่นคือหมายถึงเป็นรถยนต์ในอนาคตนั่นเองเราจะเห็นว่าเทรนด์ใน ปัจจุบันครับ Tesla มาแล้วนะครับในประเทศไทยก็มาคือเป็นรถไฟฟ้าเนาะแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของ smart car นะครับที่เป็นเรื่องของระบบหรือสมองกลอัจฉริยะที่ฝังอยู่ในตัวรถนะครับแน่นอนว่า Xiaomi เองเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรียกว่าเป็น tech company ครับไม่ใช่เป็นแค่ตัว Smartphone company ดังนั้นก็คือจะมีอีกหลากหลายส่วนนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับผมแน่นอนว่าเขามีมุมมองว่าตลาดรถยนต์มาอย่างแน่นอนนะครับและอีกไม่นานนี้ครับก็จะ launch project ตัวรถยนต์ออกมานะครับผมซึ่งยังไม่ใช่เป็นคันออกมานะแต่ว่าก็คือเหมือนกับเริ่มทำโปรเจกต์รถยนต์ก็คือเขามาโฟกัสเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งอันนี้เขาก็โฟกัสไปที่ตลาดของ mid คือราคากลางและคือราคาสูงนะครับราคากลางกับสูงเนี่ยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันก็คง หลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจว่าประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วตลาดนี้นะครับก็น่าจะยังเป็นตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดใหม่แล้วก็ยังสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่า Xiaomi นะครับเขาจะมีคอนเซปต์เหมือนกับตัว Smartphone ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับที่ เรียกว่ามีราคาถึงแม้ราคาจะออกมาเป็นล้านหรือ2ล้านหรือ3ล้านแต่ว่าฟีเจอร์จัดเต็มแน่นอนนะครับอาจจะเขาเรียกว่า ขี่ออกมาหลายรุ่นหรือเปล่าหมายถึงออกมาทีๆเหมือน Smartphone หรือเปล่าในช่วงแรกผมว่าคงไม่สามารถนะเพราะเนื่องจากมันเป็นรถนะครับ ก็ ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีฟีเจอร์พวก smart เนี่ยมันสามารถที่จะแบบตัดทอนฟีเจอร์แล้วก็ออกมาเป็นแบบหลายโมเดลให้เลือกได้นะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีสัก 2-3 โมเดลให้เลือกสัก 2-3 ราคาอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอติดตามชมกันอีกทีแล้วว่าเขาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเราก็จะได้เห็นเรียกว่าโปรเจกต์นี้ออกมาก็คือ น่าจะได้เห็นพวกเรียกว่าดีไซน์จริงในรูปเนี่ยมีดีไซน์แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่า เรียกว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะมีอะไรไปอยู่ในนั้นบ้างนะผมเชื่อว่าน่าจะมีเป็นพวก OS ของ ตัวเองเป็นสมองกลนะครับไม่ใช่ OS เป็นสมองกลนะอาจจะมีการทำงานที่เป็นเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นทางดิจิทัลต่างๆเนี่ยที่ เข้าไปผนวกอยู่ในนี้นะครับนอกจากที่เหมือนกับที่เราเป็น automation car เนาะที่สามารถขับรถเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวลองรอดูอีกที อันนี้คือก็คงเป็นในจีนแหละในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าจะมา global เมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอติดตามนะอีกน่าจะนานเลยล่ะ ผมคิดว่านะครับผม ถัดไปครับวันนี้ขออนุญาตเอาในประเทศจีนอีกเรื่องนึงนะครับ เขาบอกว่าประเทศจีนเนี่ย เขาพัฒนาเครื่องมือออกมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าจะ bypass เรื่องของpolicy privacy ที่ของ Apple เนี่ยที่จะมีการจัดการเรื่อง policy ตัวนี้นะครับในการอัปเดต OS นะครับ ก็จะเปลี่ยนpolicy ต่างๆที่เกี่ยวกับ user อย่างพวกเราของคนของการใช้งานเนี่ยให้เขาเรียกว่ามีการ allow มีการ รู้ว่ามีการเข้าถึงข้อมูลตรงส่วนไหนอย่างไรบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมถึง มาตรฐานของพวกโฆษณาต่างๆเนี่ยก็คืออาจจะไม่สามารถ นำข้อมูลเราไปใช้ได้ ถ้าหากเราไม่ได้ยอมรับเนื่องจากข้อมูลเรื่อง PDPA อย่างนี้ครับทุกวันนี้มันก็เรียกว่ามีกฎหมายบ้านเราก็จะรองรับแล้วนะครับผมก็มีกฎหมายเรียกว่าทั่วโลกเนี่ยเขาเริ่มตื่นตัวนะครับ แล้วก็มีการปรับใช้แล้วรวมถึงในตัวOS ของทั้งจริงๆทั้ง Apple iPhone นะแล้วก็ Android ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวApple เนี่ยก็น่าจะมีปัญหาพอสมควร เขาบอกว่าผู้ใช้ในจีนจริงก็มีไม่เยอะนะ แต่ว่าเขาบอกว่าจีนเนี่ยเขาพัฒนาเครื่องมือออกมาได้แล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจะ bypass policy ตรงนี้ หมายถึงเขาอาจจะมีการเก็บ ข้อมูลของเราในวิธีใหม่นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า ข้ามวิธีของ Apple ไปไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเขาบอกว่าประมาณว่าสามารถ เขาเรียกว่าก็คือมันจะมีผลต่อวงการโฆษณานะครับ อาจจะรายได้หดหาย เขาก็จะมีแบบวิธีการเก็บข้อมูล แล้วก็อาจจะมีการส่งโฆษณา มาถึงเราได้เช่นเดิมนะครับ เขาบอกว่าบริษัทที่เราน่าจะเห็นก่อนคือ ByteDance กับ Tencent นะครับ เขาน่าจะจับมือกันแล้วก็พัฒนาตรงส่วนนี้ออกมา ซึ่งจริงๆอย่าง Tencent หรือ ByteDance เองครับ ก็คืออย่างมีอย่างที่เราใช้งานกันเยอะๆเลยปัจจุบันคือ TikTok นะครับ ก็น่าจะมีเรื่องของธุรกิจเรื่องของโฆษณาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็แน่นอนว่าเขาคงหลีกหนีไม่ได้ เพราะก็คงก็ไปใช้อยู่บน Google แล้วก็ Apple เนาะ บน OS ตัวนั้นเขาก็ต้องหาวิธีครับในการผ่านเรื่องของโฆษณาเพื่อที่จะได้เรื่องของ ค่าโฆษณาหรือข้อมูลต่างๆที่มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมก็ ต้องรอติดตามครับว่าอันนี้จีนนำไปแล้วไม่รู้ว่ามีประเทศอื่นจะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมกันหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าอนาคตโดนแน่นะครับผม ถ้ามีการอัปเกรด OS ใหม่นะครับทั้ง Apple และ Google ผมเชื่อว่า tool ตัวนี้จะเข้าไปอยู่ทั้ง2เวอร์ชันอะไรต่างตามข่าวเนี่ยก็คือไปอยู่บนApple ก่อนนะครับที่เป็น iOS นะครับเป็นตัวหลักก็อนาคตก็ Google ก็ต้องมาแน่นอนครับ Android นะครับไม่รอดแน่ๆโอเคถัดไปครับ Instagram ครับเขาบอกว่า ใกล้ๆนี้ครับเขาบอกว่าเขาจะออกเวอร์ชันนะครับของเด็กอายุ13ขวบต่ำกว่า13ขวบก็คือเป็นเวอร์ชัน Instagram สำหรับเด็กนะครับจริงๆปัจจุบันเนี่ย การใช้งาน Instagram นะเขาบอกว่าเขามีข้อมูลว่ามี request จากเด็ก เยอะขึ้นนะครับอาทิ คล้ายๆกับ TikTok ก็เหมือนกันหลังๆนี่ก็มีการคุมเข้มนะครับไม่อนุญาตให้เด็กกว่าต่ำกว่า13เล่นได้ก็อารมณ์คล้ายๆกับ Instagram แต่ว่าเนื่องจากมี request เหมือนกับ มีความต้องการในการใช้งานแหละ เขาก็อยากให้ออกเวอร์ชั่นที่เป็นของเด็กต่ำกว่าอายุ 13 เล่นได้นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เรียกว่า ปลอดภัยนะครับ มีแต่คอนเทนต์ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะครับ เหมาะกับเด็กๆ อาจจะเป็นแบบคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับ อาจจะมีเครื่องมือต่างๆ อีโมติคอน สติ๊กเกอร์ และอื่นๆตามมาอีกเพียบนะครับ ก็จะได้มีคอนเทนต์ ปัจจุบันคอนเทนต์มันค่อนข้างที่จะคุมยากนะ ทั้งทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ รวมถึงตัว Instagram ปัจจุบันประเทศไทยก็จะมีการขายของเนาะ แต่บางที ด้วยหลากหลาย คือด้วยคนใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วยกฎที่ออกมามันก็อาจจะไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้กับทุกคนนะ แต่ว่า อีกอันนึงก็คือเรื่องของอายุเนี่ยแหละ ที่เขาบอกว่า ต่ำกว่าต้องอายุมากกว่า 13 ใช่ไหมถึงจะใช้ได้ แต่ว่างานนี้คือ ก็มีเด็กมาเล่นเยอะนั่นเองนะครับ อาจจะเอา account ผู้ปกครองมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะทำให้ส่งผลให้มันก็อาจจะไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ แล้วอาจจะมีคอนเทนต์ที่มันไม่เหมาะกับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 13 นะครับ ก็ รอดูครับว่าเขาจะ roll out ออกมาเมื่อไหร่ เขาบอกอีกไม่นานนี้นะครับ ก็น่า จะออกมาให้ใช้งานกัน คราวนี้คือใครที่มีลูกมีหลานอะไรเงี้ยก็ อาจจะได้ใช้กันนะครับ อันนี้คงผมว่ามันน่าจะมาที่ตัวสหรัฐหรือที่ฝั่งยุโรปก่อนนะครับ ทางเอเชียต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ถัดไปครับเป็นตัวซอฟต์แวร์อีกนิดนึงแล้วกันTelegram นะครับเขาบอกว่าเขา launch ตัว voice chat เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เหมือนกับ Clubhouse เลย ใครที่ใช้งาน Telegram นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนใช้งานอยู่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยละ ในบ้านเราแต่ส่วนใหญ่คงไปไลน์นะครับในการแชท จริงๆ Telegram ก็คือเป็นตัว แอปแชทนะครับ อย่างหนึ่งที่สามารถส่งข้อมูลส่งภาพอะไรต่างๆได้ก็ดีมี emoticon มีอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้คือเขาพัฒนานะครับ ตัวเสียงออกมาเรียบร้อยแล้ว สามารถพูดได้นะครับ มี speaker นะครับ มีเวทีให้เหมือนกับ Clubhouse เลยนั่นเอง นั่นหมายถึงเราก็ใช้งานฟีเจอร์พวกนี้บน Telegram ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ลองอัปเดตกันดูนะครับผมว่ามันใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือยังนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่ามีแล้ว แล้วก็สามารถที่จะส่ง ข้อมูลด้วยเสียง อันนี้คือมันสามารถอัดด้วยไมค์ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เขาโชว์ออกมาแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับมันมี voice record ที่จะส่งออกไปได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Live ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ audience หรือว่าผู้กลุ่มที่เรามีกลุ่มตั้งขึ้นนะครับ สามารถที่จะ ทำฟังก์ชันในการใช้งานด้วยเสียงนะครับ ก็คือนอกจากแต่ก่อนที่แชทนะครับ เราก็ใช้งานด้วยเสียงนี่แหละ ในกลุ่มของตัว Telegram ได้ ก็อารมณ์คล้าย Clubhouse แต่ว่ามันอาจจะไม่ดังเท่าเนาะในประเทศไทยก็หากใครใช้งานนะครับ มีใช้งานอยู่ก็ลองอัปเดตกันครับ ตอนนี้อัปเดตแล้ว ผมลองอัปเดตมาก็น่าจะได้แล้วล่ะ ครับบน iOS นะ บน Android นี่ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวใครที่ใช้งานอยู่ก็อาจจะไปลองทั้ง2เวอร์ชันดูนะครับ ถัดไปครับ ตัว Google นะครับ งานนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Ad นะครับเขาบอกว่า Google เนี่ยบล็อกตัว Ad ที่มันผิดกฎหมายนะครับ หรือผิด เรียกว่ามาตรฐานนะครับ ไปถึง 3.1 billion นะครับ มันเท่าไหร่ล่ะ3ล้าน1หรือเปล่า30 ล้านไหม ตีไม่ถูกแต่ 3.1 billion ก็ถือว่าเยอะเนาะ million billion อาจเป็น 2 หลัก 3.1 billion นะครับ ตามนั้น <laughs> ก็คือปริมาณเยอะเป็นหลักล้านนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของ advertising นะครับ ก็คือเขาจะมีการเรียกว่าทุกๆปลายปีผมเชื่อว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีเรื่องของโฆษณาเนาะปัจจุบันเนี่ยโฆษณาเข้าถึงตัวเราเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับทำให้บางทีเนี่ยมันก็จะมี เรียกว่าหลุดลอดแหละไม่เข้ามาตรฐานแต่ก็หลุดลอดมามันอาจจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใส่โฆษณาแล้วอาจจะทำให้เราเกิดเสียเงินหรือว่าเกิดความไม่ตั้งใจหรือว่าบางทีก็เป็นโฆษณาต่างๆที่มันเรียกว่าล่อลวงก็ได้นะครับล่อลวงให้คลิกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะกลายเป็นที่แบบไม่ถูกต้องตามหลัก การโฆษณาที่เขาตั้งเอาไว้อย่างเงี้ยครับเขาบอกว่ามีมากกว่า 40 policy เลยนะครับที่แบบpublisher เนี่ยเป็นคนแบบผิดหลักไปอย่างเงี้ยครับก็โดนบล็อกกันไปนะครับก็จะมีโฆษณามากมายในปัจจุบันอันนี้คือมันก็เป็นวงการadvertising นะครับที่มันมีผลกับเราโดยตรงเพราะเราเป็นผู้ใช้งานเราเป็นผู้รับโฆษณาซึ่ง ถ้าหากผู้ส่งโฆษณาเนี่ยมีจุดประสงค์ไม่ดีเนี่ยหรือว่าอาจจะโดนไม่ว่าจะเป็น malware หรือเป็นสแปมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำส่งผลให้เราเนี่ยมีการเสียเงินนะครับเสียงานข้อมูล Data นะครับเสียในหลายๆด้านรวมถึงเสีย privacy ของตัวเองนะอาจจะเอาข้อมูลของเราเนี่ย เอาไปส่งต่อได้ด้วยนะครับเอาอาจจะได้พวกข้อมูลเบอร์โทร location หรืออื่นๆนะครับที่เขาอนุญาตอะไรเงี้ยครับ เอาไปโดยที่แบบบางทีเราไม่รู้ตัวนะเพราะโฆษณาพวกนี้อย่างที่บอกว่ามันมาโดยที่แบบผิดหลักนะครับมาตรฐานที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับผมก็ ใครที่ ชอบของฟรีเนี่ยอาจจะต้องนิดนึงเพราะว่าใน Google เองนะครับจริงๆแล้วในระบบของ Google เองเนี่ยก็พวกแอปต่างๆที่มันมีฟรีส่วนใหญ่เนาะมันก็จะมีเรื่องของโฆษณาขึ้นให้ใช้งานจริงก็มีโฆษณาขึ้นบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจไปคลิกหรอกบางทีมันแบบ ล่อลวงครับเอาเครื่องหมาย ปิดเดี๋ยวไปอยู่ย้ายไปอยู่ตรงมุมซ้ายมุมขวามุมล่างมุมบนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่รู้นะครับก็อาจจะทำให้หาไม่เจอเกิดความน่ารำคาญเกิดหลายๆเรื่องขึ้นนะครับ ก็ คงเป็นประการละชนี้นะครับผมเรื่องโฆษณาวันนี้อาจจะหนักเรื่องแอปพลิเคชันไปสักนิดนึงนะครับผมก็เอาไว้ติดตามกันใหม่ในวันถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ www.happytechblog.com นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ